สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ นางสาวสุทธิพรขนอม ผอ.สพป.นราธิวาสเขตสอง พร้อมนายนุกูลชูนุ้ย นายณัฐวุฒิสุภาวัน และนายธินกรคลังจินดา พร้อมผู้อำนวยการกลุ่ม และเจ้าหน้าที่สพป.นราธิวาสเขตสอง ร่วมชมรายการพุธเช้าข่าวสพฐ เก็บข้อมูลประเด็นสำคัญ เพื่อการขับเคลื่อนนโยบาย ยกระดับคุณภาพการศึกษาให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน โดยการติดตามรับชม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อนำข้อมูลมาปรับใช้ ให้สอดคล้องกับบริบทพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราค่ะ พุธเช้าข่าวสพฐเรื่องเด่นประเด็นสำคัญในวันนี้ ทีมงานสพป.นราธิวาสเขตสอง ได้ติดตามดร.เกศทิพย์สุภวณิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในเรื่องของการต่อยอด Active Learning บูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น เป็นห้องเรียนรวมหลายวิชา การบูรณาการแหล่งเรียนรู้ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าภูเขาหลวง น่าสนใจมากๆนะคะ วันนี้เราพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปเพื่อให้เด็กนักเรียนเรียนดีแล้วก็มีความสุขไปด้วยกันค่ะ